วันที่ 22 กรกฎาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชายคนหนึ่งบุกเข้าไปก่อกวนแม่น้ำหนึ่งถึงบริษัทพร้อมทั้งเดินทางไปที่ลานพญานาคที่แม่น้ำหนึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ระหว่างนั้นลูกน้องของแม่น้ำหนึ่งโทรไปบอกว่า มีคนไปที่ลานพญานาคแล้วข่มขู่ช่างบอกจะยิงทิ้งแล้วสั่งให้หยุดการก่อสร้างพญานาคก่อนที่จะขับรถมาที่บ้านของแม่น้ำหนึ่งซึ่งจากการตระเวนสอบกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่หน้าบ้านพบว่าชายคนดังกล่าวขับรถกระบะมา ก่อนจอดหน้าบริษัทแล้วเดินลงมาจากรถพร้อมทั้งมุ่งหน้าตรงมายังกล้องวงจรปิดกแนจะเปิดหมวกและแว่นตาพูดผ่านกล้องหลังจากนั้นก็เดินกลับขึ้นรถขับออกไปขณะเดียวกันจากการตรวจสอบเฟซบุ๊กของชายคนดังกล่าว ซึ่งได้ถ่ายคลิปโพสต์ไว้โดยได้เดินเข้าไปยังสถานที่ก่อสร้างลานพญานาคพร้อมถ่ายให้เห็นว่ายังมีคนทำงานอยู่ซึ่งในคลิปได้พูดว่าข้างหน้าเขียนป้ายว่าหยุดแต่ข้างในทำไมยังก่อสร้างกันอยู่ นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าแม่น้ำหนึ่งพัวพันกับเจ้ามือหวยและกองสลากพร้อมกับท้าให้จุดธูปอีกถ้าจุดจะทุบรูปปั้นพญานาค9เศียรโดยไม่กลัวแต่อย่างใดหลังจากนั้นแม่น้ำหนึ่งซึ่งทราบเรื่องดังกล่าวทั้งหมดแล้ว ก็เตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับชายคนดังกล่าวพร้อมยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายเพราะบุกเข้ามาถึงบ้านและสถานที่ก่อสร้างลานพญานาค